สวัสดีครับเพื่อนๆ วิดีโอนี้ก็ เดี๋ยว ไปให้ปุ๋ยพุทรากันครับอันนี้เป็น น้ำหมัก เป็นขี้ควายนะครับหมักทิ้งไว้ ก็พอดีปลูก นี่ครับเพื่อนๆ ปลูกพุทราไว้ ครบเดือนแล้วครับ ก็ วันนี้จะมาให้ปุ๋ยครั้งแรก ต้นไม้ก็จะเฉาๆหน่อยนะครับยังไม่ได้รดน้ำ นี่ครับ ปลูกติดไป นะครับเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ จำไม่ได้แล้วอันนี้พันธุ์อะไร มันมี ที่ซื้อมามันมีน้ำอ้อย แดงอินเดียแล้วก็ ก้นแหลมนะครับ ก็ นะครับเอาน้ำหมักอันนี้เป็นขี้ควายครับขี้ควายหมัก ราด นะครับราดรอบโคน เดี๋ยวรอเขาออกลูกครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรเหมือนกันจำไม่ได้ คือมาพรวนดินแล้วก็เก็บหญ้าออกครับแล้วก็มาราด แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำตามครับ นี่ไหนหน้า ให้ด้วย ชะอมตรงนี้ก็ยังไม่ได้ ใส่ปุ๋ยนะเดี๋ยวมาไล่ถางหญ้าแล้วก็ พรวนดินแล้วก็ให้ปุ๋ย ให้เขามีสารอาหารหน่อยครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาลดก่อน ต้นนี้ก็เป็นพุทราสามรสครับ เอา ตามาเสียบไว้ เอากิ่งนะมาเสียบ โตละ ปีนี้น่าจะ ได้ชิม ชะอมก็เริ่มแตกยอดแล้วครับเพื่อนๆมัน ร้อนแล้วนะเป็นไม่หนาวละ ที่สวนยังไม่มีระบบน้ำนะครับใช้ ลาดสายรถเอา พรวนดินมันดีนะครับมัน เก็บน้ำได้เยอะดีครับ เดี๋ยว ตอนเช้ามา รดน้ำพุทรานะครับให้ปุ๋ยแล้วเดี๋ยวตอน บ่ายๆเย็นๆก็เดี๋ยวไปให้ฝรั่งครับ รดตามมากๆหน่อยปุ๋ยไอ้ แมลงนะครับน้ำหมักเนี่ย ใบไหม้เลยนะครับถ้ารดน้ำตามไม่ถึง ปลูกไว้เป็น แม่พันธุ์ครับมันมีซื้อมามันมี น้ำอ้อยด้วยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าต้นไหนเหมือนกัน สองต้นนี้แหละ มีแดงอินเดียต้นหนึ่งน้ำอ้อยแล้วก็อีกต้นหนึ่งเป็นก้นแหลมครับ ก้นแหลมสุโขทัยครับ ซื้อไว้เอากิ่งครับ ก็เลยปลูกติดหน่อย พอดีเพาะต้นพันธุ์ไว้ละ เดี๋ยว เราปลูกตอป่าไปนำไปก่อนเลยครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนยอดเอาทีหลัง รดน้ำก็สัก ของผมมาประมาณ2 วัน 3 วันนะครับรดทีนึง ในหนาเขาเหมือน เขาหนาวแล้วเขาทิ้งใบหมดเลยนะครับ ก็ปลูกไปไม่ถึงปีครับปลูกตอน ผล ปลูกเรื่อยๆครับพวกนี้เดี๋ยวเขาโตก็ได้ผลผลิตเอง เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมารดชะอม คลิป วิดีโอนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ